ฮัลโหล สวัสดีครับ ขอต้อนรับคนดูทางบ้านนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Roblox ใน map Prospecting หรือว่า map ร่อนทองของเรานั่นเอง โอเค มา ตอนนี้ก็คือมันมีอัปเดตใหม่เข้ามานะครับ ก็คือ มันมีอัปเดตเกาะ หิมะนั่นเอง ก็คือเกาะ snow เนาะ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการไปเกาะใหม่ก็คือมันค่อนข้างที่จะยาก เพราะว่ามันเป็น quest เนาะ ก็คือเราต้องทำ quest อ่ะเดี๋ยวผมอันดับแรก เดี๋ยวผมพาไปดูประดับใหม่ อ่ะอันนี้มันจะเป็น shovel แล้วก็พลั่วเนาะ หรือว่า pan พลั่วใหม่นั่นเอง ส่วนอันนี้จะเป็น shovel เนาะที่ผมใส่อยู่ ก็คือผมได้มาแล้ว ผมทำ quest เสร็จแล้ว ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว เพราะว่าอัปเดตเขาอัปเดตเมื่อคืน วันเสาร์เมื่อคืนตอน4 ทุ่มเนาะ โอเคไป ก็คือหลักๆเลยมันจะมีพลั่วใหม่มา แล้วก็ จะมีประดับมา 3 ชิ้น แต่ว่าตอนนี้ผมปลดมาแล้ว 2 ชิ้นก็คือ จริงๆแล้วว่าผมทำ quest เสร็จ3ชิ้นแล้ว เพราะว่า มันต้องทำ quest ก่อนมันถึงจะได้บูปินมาเนาะ พอเราได้บูปินมาแล้ว เราก็กดใช้เหมือนการที่เรากดหนังสือหรือว่ากระเป๋านั่นเองก็คือกด 2 ครั้ง แล้วก็มันจะทำการปลดล็อก item เนาะในการ craft โอเค ก็คือหลักๆ status มันก็จะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการ ไป เกาะใหม่ดีกว่า เดี๋ยว status พวกนี้เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปแยกเนาะ เพราะว่า ตอนนี้ ผมมองดูแล้วว่า มันค่อนข้างที่จะหายากเลย เพราะว่า ชิ้นสุดท้ายอ่ะมันใช้ของระดับ exotic เนาะ ก็คือมันจะเป็นระดับเดียวกับตัว เนี่ย มันจะเป็นไดโนเสาร์เนี่ย Dinosaur Skull เนี่ย ก็คือมันค่อนข้างที่จะ drop ยาก แต่ว่าของที่ใช้ craft จำพวกประดับใหม่อ่ะมันจะ drop ที่ เกาะน้ำแข็งซะส่วนใหญ่เนาะ ก็คือมันต้องไป craft ที่นั่นเนี่ยเห็นไหมของพวกนี้มันจะ drop ที่นู่นซะส่วนใหญ่เลย มันจะเป็นพวก aquamarine พวกเทอร์เมลี อ่ะก็คือตอนนี้เราอยู่ที่ Fortune River เนาะ ก็คือให้เรามาที่ท่าเรือ เพื่อที่เราจะไป นั่งเรือเฟอร์รารี่เนาะ นั่งเรือเฟอร์รารี่ไปที่เกาะไอตัว เกาะลาวาที่ว่าที่เราจะเข้าไปในถ้ำภูเขาไฟอะไรประมาณนี้ Volcanic Sand ไป พอเรานั่งเรือเฟอร์รารี่มาแล้วใช่ไหมครับ มันจะมาโผล่ที่นี่เนาะ เห็นไหมเรานั่งเฟอร์รารี่แมนมาใช่ไหมเนี่ยมันจะมาโผล่ที่ Volcanic Sand ใช่ไหม ให้เรา มันจะมี NPC ใหม่ มาเนาะก็คือ ฮะมันจะมี NPC ใหม่มาตรงนี้ก็คือให้เรานั่งเรือไม้เนี่ยนั่งเรือไม้ก็คือ NPC เขาชื่อว่า Arctic เนาะ Arctic Traveler เนาะก็คือเขาจะพายเรือไม้ ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งก็คือเกาะน้ำแข็งมันอยู่ฝั่งตรงข้ามกันก็คือมันอยู่ฝั่งนู้นนะครับ โอเคแต่ว่า NPC ตัวนี้มันจะให้เราทำ quest เนาะก็คือ ให้เรากดรับ ตอนแรกก็คือเนี้ยผมทำ quest ไปแล้วตอนแรกอะ่ะ มันจะให้เราทำการ ถือ shovel หรือว่าพลั่วหรือว่าแพหรือว่า pan นั่นเองก็คือเครื่องร่อนอะที่ร่อนอะ มันเป็นของในตัว Dragon Flame เนาะก็คือ ให้เราถือ2ชิ้นเนี้ย ไว้ในตัวอ่ะอันนี้ก็คือผมทำการถือแล้วใช่ไหมเนี่ย มันจะเป็น Dragon Flame ของตัว ภูเขาเนาะ ภูเขาไฟอะไรเงี้ยในเกาะลาวา ให้เราไปซื้อ2ชิ้นนี้มาก็คือมัน ให้เราถือพอเราถือเสร็จแล้วใช่ป่ะให้เรากดคุยอีกรอบนึง แล้วมันก็จะเป็นการเสร็จส่ง quest อะไรประมาณเนี้ย พอเราส่ง quest เสร็จแล้วก็ให้เราคุยอีกรอบนึงมันก็จะเป็นการ warp มาที่เกาะใหม่แล้วก็คือง่ายมากๆก็คือ quest แรกอะเป็น quest ที่ง่ายมากๆมันจะไปยาก quest ที่2 quest ที่1 quest ที่2 quest ที่3แต่ quest ที่1มันไม่ค่อยยากอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่า ก็คือตอนเนี้ย ผมอะได้ทำการซื้อตัวเครื่องร่อนเครื่องร่อนกับที่ขุด ใหม่มาแล้ว อ่ะ ที่ผมใส่อยู่มันเป็นของ Dragon Flame อยู่เนาะพอเรามาที่ เกาะใหม่เดี๋ยวผมจะพาไปดูจุดที่ซื้อ shovel กับตัว เครื่องร่อน Dragon Flame ก่อนก็คือตอนนี้มันเป็นเกาะลาวาใช่ไหม ก็คือจุดเนี้ยก่อนอัปเดตอ่ะมันจะยังไม่มีตรงนี้นะครับก็คือตรงนี้มันจะเป็นจุดที่ใช้ในการ อัพขั้นประดับของเราก็คือปกติตอนนี้มันตันที่5ดาวใช่ไหมตอนแรกอ่ะ ไม่ใช่ดิไม่ใช่ตอนนี้ก็คือตอนแรกก่อนอัปเดตอ่ะมันตันที่5ดาวแต่พอหลังอัปเดตแล้วอ่ะมันตันที่6ดาวก็คือ มันเขาทำเพิ่มมาอีกดาวหนึ่งเป็น6ดาวก็คือมันจะใช้ของชิ้นเดียวกัน2ชิ้นแล้วก็นำมารวมกันมันจะกลายเป็น6ดาวเนาะ โอเคส่วนตรงนี้ก็คือจุดที่เราจะซื้อ Dragon Flame นั่นเอง ก็คือหน้าผู้เล่นที่เล่นมาสักพักหนึ่งอ่ะน่าจะมีติดดีกันไปแล้วแต่ผมจะแนะนำผู้เล่นใหม่เนาะผู้เล่นใหม่ที่เข้ามาดูคลิปอะไรประมาณนี้ ถือว่าเป็นไกด์หรือว่าเป็นคลิปแนะนำไปในตัวด้วยเลยแล้วกัน โอเคไปเดี๋ยวเราจะ warp กลับไปที่เดิม โอเคเดี๋ยวเราจะ warp กลับไปเกาะ น้ำแข็งหรือว่าเกาะหิมะโอเค มาตอนนี้คือเรา warp มาจุดเดิมแล้วจุดที่เรา warp จากท่าเรือเฟอร์รารี่มาเนาะ แล้วก็นั่งเรือไม้ข้ามมาเกาะหิมะก็คือ จุดแรกเลยพอเรามาปุ๊บเราอย่าเพิ่งไปฟาร์มอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับให้เราวิ่งรับ quest ก่อน ก็คือจุดที่รับ quest แรกก็คือรับกับ NPC ตัวนี้เนาะ อันนี้มันไม่ใช่ quest หลักมันเป็น quest เสริมเฉยๆก็คือ ปกติแล้วอ่ะเดี๋ยวผมจะแนะนำก็คือการที่เรา warp มาเกาะใหม่หรือว่าเมืองใหม่หรือว่าเกาะใหม่ ให้เราเดินรับ quest ตาม NPC ต่างๆก่อนนะครับเพราะว่าบางทีอ่ะเขาจะให้เราไปหาของชิ้นชิ้นเดียวกันอะไรประมาณนี้พอจะนึกออกไหมครับ ก็คือเราจะได้จบ quest ไปใน ครั้งเดียวเลยเราจะได้ไม่ต้องมาฟาร์มอีกรอบหนึ่งอะไรประมาณนี้ ก็คือเรารับ quest ข้างล่าง กับคนที่ยืนข้างพ่อค้าที่เราไว้ขายของอะไรประมาณนี้ พอเรารับมาแล้วใช่ไหม ก็ให้เราเดินขึ้นบันไดมาได้เลยเนี่ยเดินตามผมมาได้เลย ก็คือมารับ quest กับตัว เดี๋ยวผมจะบอกก็คือหลักๆเลยอ่ะ อันนี้มันเป็นคล้ายๆเป็นคอนเทนต์ end game นะครับก็คือ การที่เราจะมาเกาะใหม่อ่ะการที่เราจะมาซื้อพลั่วใหม่กับ shovel ใหม่ กับ pan ใหม่อะไรประมาณนี้กับเครื่องร่อนใหม่ มันต้องมี mythic 2ชิ้นนี้นะครับ ก็คือมันจะเป็นของที่ใช้ craft ไอตัวสร้อย Celestial เนาะก็คือ สร้อยวงแหวนที่ผมใส่อยู่มันเป็นสร้อย Celestial ก็คือมันจะใช้ตัว ไอตัว Volcasand แล้วก็ไอ Volcanic Coin อะไรประมาณเนี้ย2ชิ้น อย่างละชิ้น ก็คือเนี้ยอันนี้มันเป็น Volcanic Coin แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งที่เป็นรูปดาวเสาร์อะ ที่ใช้ในการ craft ตัวสร้อย Celestial ก็คือมันจะ drop อยู่ที่ เกาะ ไอตัวคิตตันเนาะ เกาะคิตตันกับเกาะ ไอวิดบีด ก็คือมันจะ drop หน้าถ้ำภูเขาไฟแล้วก็เกาะคิตตัน อ่ะ โอเค ก็คือหลักๆอ่ะมันต้องมีของชิ้นนี้นะครับมันถึงจะ ทำ quest ขั้นที่3ได้เพราะว่าขั้นที่3อ่ะ มันยากมันต้องหาของหา mythic 2ชิ้นเนี้ย ไปส่ง quest เนาะอะไรประมาณนี้อ่ะพอเราขึ้นมาข้างบนแล้วใช่ไหมครับให้เรามาคุยกับตัว Builder เนาะ NPC ที่ชื่อว่า Builder ปกติสะพานตรงนี้มันจะขาดแต่ว่าตอนนี้ผมทำ quest เสร็จแล้วก็คือเขาซ่อมสะพานให้เราแล้ว ก็คือหลักๆอ่ะ quest เนี่ยเขาจะให้เราไปหา material หรือว่าวัสดุในการ มาซ่อมสะพานอะไรประมาณนี้เขาซ่อมสะพานไม่ได้เพราะว่าเขาขาด วัสดุในการซ่อมสะพาน แล้วพอเรารับ quest เสร็จแล้วให้เรากระโดดลงมาข้างล่างเลยนะครับ แล้วก็ให้เราไปฟาร์มจุดที่เรา warp มาเมื่อกี้ที่ผมบอกอะข้างล่างอะจุดแรกก็คือผมจะเรียกเป็นจุดที่1จุดที่2จุดที่3นะครับอ่ะให้เรามาฟาร์มจุดนี้พอเราฟาร์มเสร็จแล้วจนได้ material ครบแล้วใช่ไหมครับ ก็ให้เราขึ้นมาส่ง quest กับตัว Builder เนาะ NPC ที่รอเราซ่อมสะพานอยู่อะไรประมาณนี้ เขาจะทำการซ่อมสะพานให้เรา พอเขาซ่อมสะพานให้เราเสร็จก็ให้เราข้ามสะพานไป เพื่อที่จะไปจุดที่2ก็คือจุดที่2อ่ะมันจะมี2 quest ก็คือจุดที่2มันจะทำข้ามไปจุดที่3ก็คือจุดที่3อ่ะ มันต้องส่ง quest ที่ผมบอกอ่ะก็คือมันจะมี2 quest อ่ะเดี๋ยวเราไปดู quest ที่2ก่อน โอเคก็คือหลักๆอ่ะ คือเราไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่า ช่วงหลังอ่ะเราจะฟาร์มเงินง่าย เราจะฟาร์มเงินง่ายมากๆเพราะว่า มันจะมีของที่ใช้เพิ่ม size boost หรือว่า ตัวที่เพิ่ม โอกาสติดสถานะใครที่เคยเล่น map Fisch มาก่อนอ่ะจะเข้าใจอยู่เพราะว่ามันจะมีสถานะต่างๆในเกมที่ทำให้เราสามารถขายของในเกมได้แพงขึ้นเพราะว่า บางทีของอ่ะน้ำหนักเยอะมันก็จะขายได้แพงใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดว่ามันติดสถานะกลายพันธุ์ต่างๆอะไรประมาณนี้ มันก็จะบวกราคาไปอีกคูณ2คูณ3คูณ4อะไรประมาณนี้แล้วแต่เนาะอันนี้คือมันเป็นรายละเอียด ยิบย่อยเนาะแต่ผมจะไม่พูดถึง ก็คือ พอเราส่ง quest กับ Builder เสร็จแล้วใช่ไหมครับเราก็ข้ามมาจุดที่2แล้วก็ให้เรามา save จุด teleport หรือว่าจุด warp ตรงนี้ก่อนมาเพื่อที่จะมาเปิดแผนที่เนาะ ก็คือเราต้องมาคุย1ครั้งเพื่อที่จะทำการเปิดแผนที่ในจุดที่2พอเราเปิดแผนที่เสร็จแล้วใช่ไหมครับเราอย่าเพิ่งไปทำอะไรทั้งสิ้นคือเรายังไม่ต้องไปฟาร์ม คือเรายังไม่ต้องไปร่อนทอง ให้เราขึ้นไปข้างบนนะครับตามผมมาได้เลยก็คือทางมันจะซับซ้อนนิดนึงเนาะ ก็คือตอนผมมาที่แรกผมก็งงๆอยู่เหมือนกันนะครับว่ามันดูดิเห็นปะ พอเราขึ้นมาข้างบนแล้วใช่ไหมครับก็ให้เราปีน ปีนตรงนี้ เนี่ยปีนตรงที่ผมปีนขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับ แล้วมันก็จะมาเจอบันได เนี่ยบันไดมันจะอยู่ตรงนี้ ก็คือเราต้องขึ้นไปรับ quest ก่อน เนี่ย แล้วก็กระโดดขึ้นตรงนี้เลย พอเรากระโดดขึ้นตรงนี้เสร็จแล้วก็ให้เราเดินเข้าไปข้างใน เดินตามทางมาเรื่อยๆเลยนะครับ โอเคพอเราเข้ามาตรงนี้แล้วใช่ไหม ตรงนี้มันจะเป็นทางตัน เนี่ยตรงนี้มันขึ้นมาแล้วมันก็จะเป็นทางตันละ ก็ตรงนี้มันจะกระโดดขึ้นยากนิดนึงให้เราเนี่ย พอเรากระโดดเห็นไหมมันจะมี NPC ยืนอยู่ตรงนี้ก็คือตรงนี้เป็นจุด ส่ง quest เพื่อที่เราจะข้ามไปจุดที่3ก็คือนะข้างในนั้นน่ะ เนี่ยก็คือจุดตรงนี้เรารับ quest ตรงนี้เลยมันจะให้เราไปหา Aquaman Aquaman ก็คือกับตัว ไอตัวอะไรนะผมไม่แน่ใจเทิร์นแมนหรืออะไรเนี่ยแหละสองอย่างอย่างละ20 อะไรประมาณนี้ก็คือเนี่ยจุดเนี้ยเป็นจุดที่ 3 ที่เรามองเห็นนะแต่ก่อนหน้านี้ตรงเนี้ยมันจะเข้าไปไม่ได้นะครับ ก็คือมันจะกั้นไว้ไม่ให้เราเข้าไป เราต้องส่ง quest ที่ 3 ก่อนก็คือ mythic 2ชิ้นเนี่ย ที่ผมเอาให้ดูอ่ะ ไอตัว Vortex Sand กับไอตัว Vortex Coil อะไรประมาณนี้2ชิ้นน่ะ ก็คือ เนี่ย2ชิ้นเนี่ย มันจะ drop จากตัวถ้ำคริสตัลเนาะ เนี่ย ไอตัว Aquamarine เนี่ย Aquamarine ก็คือมันจะ drop จาก มันจะ drop ยากก็คือมันเป็นระดับ legendary แต่ว่ามัน drop ค่อนข้างที่จะยาก ก็คือมันใช้อย่างละ20เนาะ อ่ะมันใช้อย่างละ20ก็คือเราลงไปฟาร์มจุดที่2ได้เลย รวมถึงจุดแรกจุดแรกมันก็ drop เหมือนกันนะครับ แต่ผมแนะนำให้ฟาร์มจุดที่2มากกว่า เพราะว่า ก็คือจุดแรกมันก็จะมี legendary เยอะ เช่นเดียวกันก็คือมัน ผมถาม ผมให้ trick ก็คือ trick ของผมก็คือจุดแรกอะมัน legendary มันเยอะแล้วมันสุ่มออกอะเนาะส่วนใหญ่มันจะออกแต่ diamond อะ มันจะออกแต่ diamond ซะส่วนใหญ่อะไรประมาณเนี้ย โอเค พอเราส่ง quest ที่2เสร็จแล้วใช่ไหมครับ เขาจะให้ quest ที่3มาก็คือเนี่ย เขาจะให้เราไปหา mythic 2ชิ้นเนี้ย ที่ผมถืออยู่เนี่ย2ชิ้นเนี้ยเลยเนี่ย ให้เรามาส่ง NPC คนนี้แหละ พอเราส่ง NPC เสร็จแล้วใช่ไหมครับ ก็คือ mythic 2ชิ้นเนี้ยมันค่อนข้างที่จะหายากนิดนึง มันจะ drop ที่ ถ้ำแมกมาเนาะ หรือว่าถ้ำลาวา ก็คือผมแนะนำว่าเราไม่ต้องเข้าไปในประตูนรกก็ได้ ประตูที่ว่ามันเปิดทุกๆชั่วโมงอ่ะเราไม่ต้องเข้าไป เพราะว่า ถ้าเกิดว่าเราเข้าไปฟาร์มในจุดนั้นอ่ะ มันมี mythic มันมี mythical หลายชิ้น แล้วมันจะทำให้เรา drop ยาก ก็คือผมแนะนำให้ฟาร์มจุดข้างนอกก็คือ พอเรา warp ไปแล้วเราฟาร์มได้เลยอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ของอีกชิ้นหนึ่งก็คือมันจะเป็น ของที่ใช้ craft สร้อย Celestial เนาะที่ผมใส่อยู่เห็นว่าที่มันจะมีวงแหวนรอบรอบตัวผมอะ นั่นแหละ ก็คือมันจะ drop ง่าย มันจะ drop ในถ้ำคริสตัลเนาะมันจะ drop ง่ายอยู่ อะไรประมาณนี้ โอเค อ่ะพอเราส่งเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราก็สามารถเข้าไปข้างในได้แล้ว ก็คือเราเสร็จสมบูรณ์แล้ว เรามาในส่วนที่ 3 ส่วนที่3มันก็จะมี quest ย่อยให้เราทำอีกแต่ว่าเราไม่ต้องไปสนใจก็คือเราจะทำเขาก็จะให้เราหาชิ้นส่วน ในจุดจุดนี้แหละ มันจะเป็นให้เราหา ไอตัว exotic เนาะระดับ exotic อะไรประมาณนี้หรือว่า mythic นี่แหละผมยังไม่แน่ใจว่าผมยังไม่ได้ ผมไม่แน่ใจว่าชิ้นไหนมันเป็น exotic แล้วชิ้นไหนมันเป็น mythic เนาะเพราะว่าตอนนี้ผมยังขาด ใน deck ผมอะมันครบทุกอย่างมันครบหมดแล้วนะครับ มันยังขาดแค่จุดใหม่ก็คือจุดเนี้ยอย่างละชิ้น ระดับ exotic ชิ้นหนึ่งแล้วก็ระดับ mythic ชิ้นหนึ่ง ก็คือเนี่ย เครื่องร่อนใหม่กับตัว shovel ใหม่ อ่ะมันจะขายอยู่เนี่ยโคตรแพงอ่ะผมบอกได้เลยว่าโคตรแพง ก็คือมันจะขายอยู่หมื่นล้านอ่ะหมื่นล้านหรือว่า 10B 2ชิ้นก็รวมๆกันก็คือ20 20,000 ล้าน 20,000 ล้านไม่ใช่20 20,000 ล้าน หรือว่า 20B นั่นแหละ โอเคก็คือหลักๆอ่ะเราไม่ต้องกลัวเพราะว่า ช่วง end game เราจะฟาร์มเงินง่ายอ่ะเดี๋ยวมาดูประดับของผม ก็คือตอนนี้ ผมจะไม่เน้น luck มากนะครับก็คือผมจะสุ่มหาตัว self boost เนาะ แหวน Apocalypse อะแหวน Apocalypse อะมันจะได้ self boost อยู่ที่50ก็คือผมรีจนกว่าผมจะได้ self boost 50เห็นไหมดู self boost ผมตอนเนี้ย ผมอยู่ที่เท่าไหร่อ่ะ400กว่าเห็นไหม440แต่ผมพวกผมว่าผมทำตันอยู่ที่490นะ ก็คือใส่พวก ใส่เครื่องร่อนเป็นตัวไมดัสอะ ก็คือ เครื่องร่อนใหม่อะผมยังไม่ได้ไป enchant เนาะผม enchant แล้วแต่ว่าผม ติด buff ไมดัสมาผมก็เลยยังไม่ได้เปลี่ยน ก็คือผมกะว่าผมจะใช้เป็น DY อ่ะไม่ DY หรือ Inferno แต่ว่า Inferno มันหาได้จากตัวพ่อค้าเล่อย่างเดียวเลยและสุ่มออกด้วยนะค่อนข้างที่จะหายากอะ ผมก็เลยยังไม่ซีเรียสเห็นไหม ก็คือเนี่ย ผมใส่ Moon Ring ผมถอด Moon Ring ออกแล้วก็ผมก็ใส่เห็นป่ะ Apocalypse อีกวงหนึ่งก็คือตอนเนี้ย ผมจะตันที่490แล้วแต่ว่ามันสามารถดันได้ถึงประมาณ600อ่ะ ถ้าเกิดว่าเราผมว่าผมจะเติมซื้อเพิ่มช่องอีก2สล็อตเนาะ ก็คือมันใช้400กว่า Robux อะไรประมาณนี้ถ้าเกิดว่าเราเปิดเพิ่มมาเราก็สามารถเล่นคอนเทนต์ต่างๆได้ง่ายขึ้นเพราะว่าเราจะสามารถใส่แหวนได้หลายวงอะไรประมาณนี้ มันมา adjust adapt ใช้กับตัวแหวนอื่นๆได้อีก2วง ก็คือมันค่อนข้างที่จะโกงเลยแหละ ก็คือเนี่ย หลักๆเลยอะ quest 3 quest ที่เราทำอะมันจะได้ blueprint มา blueprint มันจะค่อนข้างใช้ง่ายก็คือมันจะเหมือนกระเป๋านั่นแหละแล้วก็ผมจะบอก trick ในการขายของอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือตอนนี้กระเป๋าผมอะมันตันอยู่ที่ 1,000 เนาะ ก็คือ 1,000 มันตันแล้ว ก็คือมันจะทำการเวลาผมไปขายของอะผมจะขายได้เยอะมากๆก็คือผมถ้าเกิดว่าผมไปฟาร์ม จุดที่ว่ามันฟาร์มเงินได้เยอะ อย่างเช่นเกาะแมกมา หรือว่าถ้ำลาวา ผมฟาร์มได้ครั้งละ 1,000 M เลยนะครับหรือว่า 1,000 ล้านเลยนะครับ เพราะว่า self boost ผมอะมันบวกเยอะมันบวกตั้ง490แล้วก็กระเป๋าผมมันเยอะไง คนดูทางบ้านพอจะนึกภาพออกไหมกระเป๋าเราเยอะ เราก็สามารถเก็บของในกระเป๋าเราได้เยอะพอเราไปขายของเราก็จะขายของได้แพงมากๆเลยรวมถึง ของที่ผมใส่อะมันจะบวก self boost size boost รวมถึง modify ก็คือมันจะเพิ่มสถานะติดกลายพันธุ์คล้ายๆ map fish อะไรประมาณเนี้ย ตัวใหญ่ขึ้นเอ้ยไม่ใช่ตัวใหญ่โหติด map fish มาก็คือของที่เราแร่เราฟาร์มได้ชิ้นใหญ่ขึ้นน้ำหนักมันมากขึ้นมันก็ขายได้แพงใช่ไหมครับ แล้วเกิดถ้ามันติดสถานะกลายพันธุ์อีกอ่ะมันก็จะคูณเข้าไปอีกมันจะคูณ2คูณ3คูณ4คูณ5แล้วแต่สถานะต่างๆที่ติด อะไรประมาณนี้ ก็คือหลักๆอ่ะอันนี้ผมแนะนำผู้เล่นใหม่เนาะก็คือหลักๆเราไม่ต้องไปรีบเล่น เรา เน้นทำของเนาะเพราะว่า ช่วงแรกอ่ะมันจะเล่นยากเพราะว่า map prospecting เนี่ยหรือว่า map หาแร่หาทองอะไรประมาณนี้มันใช้ตังในการเล่นเนาะตังไม่ตังในที่นี้หมายถึงว่า ตังในเกมอ่ะมันใช้ตังซื้อของซื้ออุปกรณ์ซื้ออะไรหลายๆอย่างรวมถึง มันหา material ต่างๆหาแร่ต่างๆมา craft ของอะไรประมาณนี้แล้วการ craft แต่ละอย่าง แต่ละชิ้น มันสุ่มเกิดด้วยในการ craft อ่ะ มันสุ่ม craft ก็คือมันไม่ใช่สุ่มหรอกมันจะบอก ดาวมันจะให้ดาวเราเลยว่าเดี๋ยวผมลอง craft Moonlin ให้ดูวงหนึ่งนะ ก็คือถ้าเกิดว่าน้ำหนักของที่เราใช้ craft อ่ะมันเยอะใช่ไหม ดาวเราก็จะได้ดาว5เราก็จะได้5ดาวอ่ะอย่างของผมอ่ะเห็นไหมผมเก็บ material พวก moonstone พวกอะไรประมาณเนี้ย เก็บน้ำหนักเยอะๆเวลาผม craft ครั้งหนึ่งผมก็จะได้5ดาวเลยไงก็คือผมไม่ต้องไปวิ่งหา material หรือว่า หาชิ้นส่วนต่างๆหาแร่ต่างๆมา craft ใหม่อะไรประมาณนี้กว่าจะได้5ดาวมันก็ยาก ก็คือเราจะไล่กันเป็น step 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 ไปอะไรประมาณเนี้ย โอเคอ่ะเห็นไหมคือตอนเนี้ย มันจะขึ้นเนี่ยมา1 achievement 1 achievement ก็คือผมยังไม่ได้เปิดยังไม่ได้เปิดเนาะก็คือ discover อะไรประมาณเนี้ยก็คือ ผมยังไม่ได้ใช้ blueprint อีกชิ้นหนึ่งก็คือเอ้าเมื่อกี้ผมลืมไปส่ง quest ก็คือ ผมทำ quest เสร็จแล้วผมยังไม่ได้ส่ง quest blueprint อีกชิ้นหนึ่งผมก็ยังไม่ได้มาอะไรประมาณเนี้ย ก็คือตอนนี้ผมได้ของที่อัปเดตมาใหม่2ชิ้น ก็คือมันจะเป็น ค่อนข้างที่จะยากก็คือของทุกอย่างทั้งหมดอะ material ทั้งหมดอะมัน drop ที่เกาะหิมะทั้งหมดเลย โอเค สำหรับไกด์สำหรับคลิป แนะนำคลิปนี้ก็น่าจะจบแค่เพียงเท่านี้มันไม่มีอะไรเพิ่มเติมละเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปแยก คลิปแนะนำหรือว่า trick ต่างๆก็คือตอนเนี้ยผมก็ยังเล่น Roblox อยู่แต่ว่าผมยังไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปลงช่องเท่าไหร่เนาะ ก็คือผมก็ยังเล่น map Defense Tower ต่างๆก็คืออย่างพวก Vanguard หรือว่า map ต่างๆก็คือผมเล่นด้วยลูกผมเล่นด้วยอะไรประมาณนี้ อนาคตอาจจะให้ลูกสาวเล่นหรืออาจจะไลฟ์ สดให้ลูกสาวเล่นอะไรประมาณนี้ ก็หลักๆก็คือฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องให้เพื่อนๆได้ดูช่องเผื่อช่องจะได้เติบโตในอนาคตเนาะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาทำคลิปต่างๆรวมถึงแนะนำผู้เล่นใหม่ตั้งแต่เริ่มเกมเริ่ม map prospecting เลยดีกว่าเพราะว่า ผมลองเล่นดูแล้วผมก็จะมีวิธีเล่นของผมเนาะ ก็คือหลักๆคร่าวๆก็ประมาณนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่เข้ามาดูและเข้ามารับชม เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากครับ